ท่านผู้ชมครับทุกร้อนของพี่น้องประชาชนเราพร้อมช่วยเหลือนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะต้องประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนนะฮะเราจะมีการพูดคุยกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลพี่น้องแรงงานนะฮะหลังจากเทศกาลสงกรานต์มีหลายคนบอกว่ามันต้องลาหยุดลาป่วยลากิจกันตามหลังนะฮะเพราะไม่สบายนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นนะว่าเอ๊ะใบรับรองแพทย์จริงหรือปลอมเอามาใช้ได้ไหมนะฮะใครที่มีปัญหานะฮะเกี่ยวกับเรื่องวันทำงานนะฮะโดยเฉพาะพนักงานภาคเอกชนนี่โทรศัพท์มาสอบถามกันได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะให้เกียรติมาพูดคุยในรายการกับเราด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้มาคุยกันทุกร้อนของพี่น้องชาวแปดริ้วนะฮะพี่เกิดผลไปฉะเชิงเทราบ่อยไหมคะ
ไปครับไปบ่อยครับ
อ๋อไป
แต่ตอนหลังไม่ค่อยได้ไปแล้วครับรถมันติด
<laughs> โอ้เขาพื้นที่อุตสาหกรรมมานะฮะ
ครับ
คือวันนี้นะท่านผู้ชมที่แปดริ้วเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคอสะพานทรุดแล้วก็เป็นจุดที่มีพี่น้องประชาชนสัญจรกันเยอะนะฮะตัวแทนชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนในรายการกับเราเลยค่ะก็คือคุณพงศ์บุญนาคบุญนาคนะฮะจากตำบลสนามสนามจันทร์อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะตัวแทนชาวบ้านนะฮะส่วนท่านที่สองนะฮะเราก็ได้เชิญนะฮะผู้ที่จะมาช่วยชาวบ้านค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะท่านรองนายกธนพัฒน์เจียรสถิตนะฮะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ค่ะถามคุณพงษ์นะฮะว่าสะพานดังกล่าวนะฮะมีคนใช้เยอะขนาดไหน
ต้องบอกว่า
ค่ะ
สะพานนี้นะครับเป็นเปรียบเสมือนประตูประตูหนึ่งมุ่งสู่ฉะเชิงเทรา
อืม
ก็คือเราเป็นสะพานที่ลำเลียงผู้คนจากสมุทรปราการกรุงเทพที่ที่มาจากถนนอ่อนนุชนะครับ
เป็นทางหลักเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นทางหลักทางหนึ่งที่เข้าสู่ฉะเชิงเทรานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปริมาณการใช้สะพานที่ มีปัญหาดังกล่าวเนี่ย มีจำนวนเยอะแล้วก็ บนถนนเส้นนี้นะครับมีโรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
มีศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็มุ่งสู่ถนนสุวินทวงศ์
อือฮึ
นะครับก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรมสุวินทวงศ์เนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้เยอะมาก
ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบนี้ครับ
แล้วโดยเฉพาะสะพานตรงนี้ที่บอกว่าทรุดนี่คือทรุดขนาดไหนฮะยังใช้กันได้อยู่ไหมหรือว่าอย่างไรฮะ
ก็ต้องบอกว่า บางช่วงเนี่ยรถเล็ก แทบจะ ข้ามไม่ได้ นะครับ
อ๋อ
สปอยเลอร์หน้า
ค่ะ
จะกระแทกจนแบบสปอยเลอร์แตกกันเยอะมากอันนี้ที่ได้รับที่ได้รับ แจ้งมาว่าไปไม่ได้แล้วนะพี่
อืม
รถหนูพังซ่อมซ่อมใช้ตังค์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เจอเจอสภาพเอ่อคอสะพานนี้มานานสักกี่เดือนแล้วคะ
นะครับ ก็ ที่เป็นหนักๆก็ช่วงช่วงที่ช่วงที่เกิดปัญหาหนักๆที่แจ้งทางอบจ.ไปครับ
ค่ะก็รวม
หลังจากนั้นก็พยายามกระท่อนกระแท่น
สักหกเดือนได้ไหมคะสามเดือนหกเดือนได้ไหมคะที่ผ่านมา
ในการเดินทาง ประมาณสักประมาณหนักๆเลยก็ประมาณเดือนหนึ่ง
หนักๆเดือนหนึ่ง
ใช่ครับแต่ว่ามันมันก็สะสมมาตลอด
ค่ะ
ต่อเนื่องมาตลอดมันมันมันเกิดการชำรุดอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะในส่วนนี้นะฮะเราก็ไปคุยกับทางภาคอุตสาหกรรมกันบ้างนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าบริเวณดังกล่าวก็เป็นพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะฮะเรามีสายของท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะคุณสุกัณ โสรัจกิจนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านประธานสุกัณคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะบริเวณสะพานดังกล่าวนะฮะที่ชาวบ้านมาร้องเรียนในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ว่ามีปัญหาเรื่องเอ่อคอสะพานทรุดนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากรถบรรทุกที่ใช้เยอะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ารถบรรทุกจะมีบรรทุกน้ำหนักเกินด้วยหรือไม่นะฮะตรงนี้นี่ทาง อุตสาหกรรมนะฮะทางสภาอุตสาหกรรมที่จังหวัดฉะเชิงเทรามองว่าเราน่าจะมีการแก้ไขปัญหายังไงคะคุณสุกัณคะ
อันนี้อันนี้ผมแจ้งให้ทราบก่อนนะฮะคือถ้าเกิดเป็นเป็นทางภาคอุตสาหกรรมเนี่ย รถที่จะจะใช้ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยครับผมมองว่าไม่น่าจะน้ำหนักเกินนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้อันนี้แจ้งอันนี้ไม่ได้อันนี้นะฮะไม่เข้าข้างสภาอุตสาหกรรมเรื่อยนะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยอุตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยรถเนี่ยที่จะใช้เนี่ยต้องน้ำหนักไม่เกินนะแม้จะเข้าโรงงานออกโรงงานเนี่ยมันมีระบบจอปอมีระบบควบคุมมีระบบอะไรหลายอย่างฮะ รถที่จะใช้เนี่ยต้องมีวแปดต้องมีการควบคุมมีทุกอย่างฮะ
อ๋อ
ถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วจะเราว่าของกลุ่มอุตสาหกรรมผมมองว่าไม่ไม่เป็นธรรมนะเพราะว่าทุกวันนี้แม้แล้ว
แต่ว่าอาจจะเป็นมาจากที่อื่นอย่างนั้นเหรอคะท่าน
อันนี้ผมผมผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่เราเราอยากให้มองมองภาพรวมก่อนเพราะว่า
อืม
จริงๆรถภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะโดนข้อข้อกฎหมายควบคุมก่อน นะฮะรถแต่ละคันที่เข้าในโรงงานเนี่ยหรือออกจากโรงงานเนี่ยเขาจะมีการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งโรงไฟฟ้าโรงปูนโรงอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้าน้ำหนักเกินเนี่ยเขาไม่ลงของนะแล้วเขาไม่เข้าในเขตพื้นที่นะ
อืมค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นรถที่จะเข้า รถภาคอุตสาหกรรมแบบผมมีผมในส่วนตัวนะในส่วนตัวนะผมไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่น้ำหนักจะไม่เกินนะนอกจากน้ำหนักรถที่วิ่งรอบรอบนอกอ่ะอาจจะเกินอันนี้ผมไม่ทราบนะต้องไปต้องต้องไปเอ่อแต่จริงๆแล้วก็มีระบบตรวจสอบอยู่อยู่หลายหลายหน่วยงานเนาะอย่างอุตสาหไทยอย่างอย่างขนส่ง
ค่ะแล้วสะพานตรงนั้นท่านท่าน ท่านสุกัณเคยไปใช่ไหมคะเคยใช้สัญจรอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้เส้นเส้นนั้นผมไม่ได้ไปฮะโทษทีพอดีผมมองไม่ค่อยได้ไปนะไปทีแต่เมื่อก่อนเคยไปครับเพราะเส้นนั้นเนี่ยคอสะพานเนี่ยอาจจะสูงมากจะสูงนะฮะเพราะมันความต่างระดับพอความต่างระดับปุ๊บเนี่ยรถจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยเอ่อด้วยแรงกระแทกของรถแต่ละคันเนี่ยถ้าเกิดน้ำหนักน้ำหนักยี่สิบห้าตันเนี่ย
อืม
พอขึ้นมากระแทกเนี่ยมันจะบวกบวกบวกทวีคูณนะเพราะฉะนั้นในคอสะพานเนี่ยไอ้เรื่องชำรุดเนี่ยมันมันมีความเป็นไปได้ถ้าเกิดเราทำคอสะพานไว้ไม่ดีนะในส่วนตัวนะ
ค่ะ อ๋อ
เออเออผมมองแบบนั้นนะมันมันตั้งแต่มันเริ่มตั้งแต่การออกแบบก่อนนะฮะผมมองเรื่องเรื่องการออกแบบแล้วถ้าเกิดสะพานเนี่ยถ้าเกิดเรามีการตรวจสอบดูแลและบำรุงรักษามันอ่ะมัน มันก็จะเดืออยู่การใช้งานไปได้แล้วก็
อือฮึ
เรื่องเกี่ยวกันเรื่องเรื่องลาดยางและอะไรคอสะพานเนี่ยเพราะเส้นนั้นผมไปรู้สึกคอสะพานเนี่ยจะสูงมากจะมีส่วนต่างกับกับถนนทั่วไปรถทั่วไปไปวิ่งไปเนี่ยมันจะผ่านฉลุยแต่ไปเส้นนั้นนะปุ๊บมันต้องค่อยๆวิ่งเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
มันมีส่วนตัดนะฮะมันไม่ smooth อะ
ค่ะเข้าใจฟังคุณสุกัณพูดแล้วต้องถามทางท่านนายกท่านรองนายกอบจ
ผมสังเกตว่าแต่ เออ ฮะ แล้วก็
ธนพัฒน์นะฮะ
ก็ก็รถคือผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถกลุ่มกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยน้ำหนักมันเกินไม่ได้นะเพราะว่าเกินปุ๊บมันวิ่งไม่ได้นะ
นี่ ค่ะ อ่ะเข้าใจเข้าใจ นะคะอ้าวท่าน
ครับผมครับครับครับ
รองนายกอบจคะอุตสาหกรรมเขาก็ลำบากเหมือนกันนะนะฮะ
เออนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่านกิติป้าเปี่ยมทรัพย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกอบจนะครับ
ค่ะ
ภาพที่ปรากฏอยู่บนทีวีในขณะนี้เนี่ยเป็นภาพเมื่อ ก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนซ่อมอืม
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากทางชาวบ้านเนี่ยท่านนายกไก่ท่านกิติป้าเปี่ยมทรัพย์ท่านลงพื้นที่ทันที พร้อมกับช่างของอบจลงไปสำรวจว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากส่วนไหนจะซ่อมแซมได้อย่างไร
ค่ะ
เมื่อรู้ว่าเชิงเป็นความเสียหายเชิงลาดคอสะพานนะครับท่านก็สั่งการให้ช่างสำรวจว่าจะทำยังไงหนึ่งรื้อรื้อออกแล้วก็ในส่วนของที่เป็นคอนกรีตก็รื้อออกแล้วก็เทซีเมนต์แล้วก็ ให้พักก็สองวันแล้วก็เทลานยาทับ
แข็งแรงไหมคะท่าน
ทับไปแข็งแรง
ถ้าเกิดสมมุติรถบรรทุกแบบไม่ต้องบรรทุกน้ำหนักเกินนะคุณสุกันท่านผู้ชมวิ่งมาธรรมดาเนี่ยนะฮะ มีโอกาสจะกระแทกแล้วก็น้ำหนัก ทวีคูณขึ้นและจะทำให้ทรุดอีกได้หรือไม่
ปัญหาเฉพาะหน้าที่ท่านนายกไก่ท่านสั่งให้แก้นะครับเป็นเป็น
ค่ะ
เรื่องของเชิงลาดคอสะพาน
ค่ะ
ที่ทรุดที่แตก ตอนนี้ดำเนินการเรียบร้อยไปแล้วเมื่อก่อนสงกรานต์เสียด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของระยะยาวระยะยาวเนี่ยขออนุญาตก่อนที่จะนำเรียนถึงระยะยาวเนี่ยนำเรียนถึงที่มาของถนนเส้นนี้
เอาแบบกระชับนะท่าน
เดินเดินเดินเป็นของรพชระยะทางประมาณสิบสามกิโลเมตรเศษ
ค่ะ
ความกว้างประมาณแปดเมตร แต่เนื่องด้วย พื้นที่เส้นนี้เนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยมีการใช้กันมากทั้งภาคการเกษตรอุตสาหกรรมพี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับ จากสุวินทวงศ์มาอ่อนนุช
ค่ะ
อบจ.ก็มีการขยายทางตอนนี้เป็น ประมาณ สิบสามถึงสิบแปด เมตรความกว้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับกายภาพของแต่ละพื้นที่แต่ละถนนแต่ละช่วง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและรองรับความเจริญที่มันเกิดขึ้น นะครับ
อืม
งบประมาณที่ใช้ในการซ่อมสร้างปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าอะไรตรงนี้ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก รวมงบประมาณทั้งสิ้นประมาณสองร้อยล้านบาทที่อบจ.
ที่ใช้ไปแล้ว
ทำให้กับพี่น้องประชาชน
กับล่าสุดที่ไปซ่อมต้องถามคุณพงษ์นะฮะที่อยู่ในพื้นที่ชาวบ้านพอใจไหมที่อบจ.ไปปรับจากคอสะพานดังกล่าวมั่นใจไหมถึงความปลอดภัยหรืออยากเสนอให้อบจ.ทำอย่างไรเพิ่มคะ
ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ย ทางชาวบ้านได้เห็นแล้วล่ะว่าเรามีการไปลาดยางเพื่อให้มีความ slope ในการ
วิ่งรถขึ้นไปอือฮึ
ใช่ครับตอนนี้สะดวกละ
ค่ะ
ในการในการวิ่งนะครับ แต่ การการที่มันจะให้มันซ่อมถาวรผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ได้ไม่นาน
ไม่นาน
ไม่นานครับ
อ๋อ
ไม่นาน คราวนี้ ความปลอดภัย ที่ที่ที่ชาวบ้านเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่บริเวณ คอสะพานบริเวณนี้
ค่ะ
ด้วยด้วยสะพานนี้เนี่ยมีการใช้งานมาอย่างยาวนานผมว่าอายุน่าจะเกินห้าสิบปีละ
โอ้โหงั้นต้องคุยกันระยะยาวเลยนะคะพี่เกิดผลนะนะว่าอบจมีงบประมาณจะไปซ่อมแซมปรับปรุงแบบโอ้โหโครงสร้างด้วยไหมฮะท่าน
ครับ
นำนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าอันเนี้ยที่เราทำไปเนี่ยเป็นแผน เฉพาะหน้าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็อีกระยะหนึ่ง
เฉพาะหน้า ค่ะ
ส่วนแผนระยะยาวเนี่ยเราได้ทำหนังสือ ไปถึงกบกคือคณะกรรมการบริหารกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ ภาคตะวันออกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เขียนแบบของสะพาน นะครับความกว้างประมาณสิบเจ็ดเมตรความยาวหนึ่งร้อยสิบเมตร
ของงบไปเท่าไหร่คะท่าน
งบไปที่เขียนแบบไปประมาณหกสิบเจ็ดล้านบาทเศษ
ส่งไปแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ส่งไปแล้วครับทราบว่า
ปกติเขาใช้เวลาพิจารณา
เอ่อจะเข้าเข้าในแผนของ กลุ่มบูรณาการกลุ่มนี้กบกเนี่ยประมาณปีหกแปด
ค่ะ หกแปด
ครับ
แล้วกว่าจะได้สร้างสมมติอืม
ตอนนี้ท่านท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็ท่านก็ น่าจะทราบเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ เอ่อ ยังอยู่ในเรื่องของงบประมาณนำเรียนอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเนี่ยตอนนี้อบจกำลังประชุมงบประมาณพัฒนาท้องถิ่นจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นการประชุมที่อบจต้องรองรับ โครงการต่างๆของ ท้องถิ่นในพื้นที่ที่ของงบประมาณมาเกินศักยภาพ
อืม
เกินศักยภาพคือท้องถิ่นเนี่ยเขาทำไม่ไหวงบประมาณไม่มีก็ขอมอบจอบจห้าสิบหกโครงการเนี่ย เป็นเงินแปดร้อยกว่าล้านเนี่ยกำลังประชุม
แสดงว่า ก็ต้องเอามาเรียงลำดับกันอีกใช่ไหมฮะว่าโครงการไหนเร่งด่วนแล้วโครงการซ่อมคอสะพานที่สนามจันทร์นี่จะอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
โอ้โห นั่นดีครับครับครับ
โอ้ทำยังไงดีครับพี่เกิดผลถ้ากรณีนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อนแต่งบอบจก็จำกัดนะฮะ
มันก็คงจะต้อง ดูความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดครับผมเชื่อว่ามันคงจะมีปัญหา ในจังหวัดอะครับมันคงจะมีหลายปัญหาหลายโครงการนะครับแต่ว่าโครงการไหนที่ ไม่เป็นอันตรายต่อชุมชนก็ก็เลือกก็ผัดไปก่อนได้ส่วนโครงการไหนที่เป็นอันตราย
ค่ะ ความเสี่ยงนะฮะ
หรือมีความเสี่ยงผมว่าต้องแก้ไขเร่งด่วนโครงการนั้นนะสำคัญกว่าครับ
ค่ะ เชิญค่ะท่านรองนายก
ขออนุญาตเสริมเสริมอย่างนี้ได้ไหมครับว่าอย่างที่นำเรียนว่านี่เป็นโครงการเกินศักยภาพของแต่ละท้องถิ่นที่ขอมานะครับของปีหกเจ็ดถึงเจ็ดสิบเนี่ย แปดร้อยกว่าล้านห้าสิบกว่าโครงการในทุกอำเภอนะทีนี้
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ย ในส่วนของนโยบายของท่านนายกในหกด้านเนี่ย
ค่ะ
การศึกษาสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการเนี่ย เราใช้รายจ่ายงบประมาณประมาณรายจ่ายประจำประมาณ ห้าร้อยล้าน
คือจะบอกว่าเงินมันเหลือน้อยมากที่จะเอามาซ่อมสะพานนี้และทำโครงการอื่นๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า
มันเหลือน้อยมาก ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมุติที่เราของงบไปอะนะฮะในกลุ่มจังหวัดเขาจะพิจารณาให้เราหรือไม่ให้ถ้าเขาไม่ให้แสดงว่าทำไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเขาให้ก็บรรจุแผนหกแปดกว่าจะได้ทำก็ปีหกเก้า
ทำไม่ได้ครับ โอ้โหเจ็ดศูนย์จะเสร็จหรือเปล่า
โอเคเข้าใจ
อันนี้ก็ขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
ของอบจฉะเชิงเทราเนี่ยมันมีข้อจำกัดผมขอร้องเรียนเลยตรงนี้เลยได้เลยไหมครับ
อ้าวคนแก้ปัญหาก็ร้องเรียนด้วยอ้าวเชิญค่ะท่านรองนายก
ขอร้องเรียนนะครับขอความเมตตาด้วยนะครับว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงงานใหญ่ๆการชำระภาษี
ค่ะ อือหือ
ไม่ได้ชำระภาษีให้กับจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อเหรอคะ
ไปชำระภาษีให้กับ สมุทรปราการกรุงเทพ
อ๋อสำนักงานใหญ่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกโดยที่เขาอ้างว่าบริษัทแม่เขาอยู่พื้นที่นั้นๆเพราะฉะนั้นเม็ดเงินภาษีที่ที่ โรงงานที่เขาประกอบธุรกิจอยู่ที่แปดริ้วเนี่ยไปชำระก็ไปตกอยู่ที่จังหวัดนั้นๆ
คุณสุกันรู้ใช่ไหมคะท่านประธานสภาอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราทราบปัญหานี้ดีใช่ไหมคะ
ครับครับทราบครับคือนี่ผมชี้แจงนะพอดีผมเพิ่งเข้ามาเป็นรับตำแหน่งได้ได้หนึ่งเดือนนะนะซึ่งตอนนี้ผมก็ทราบจากทางนายกอบจนะฮะและก็พี่ธนพัฒน์ก็ก็แจ้งมาซึ่งมันก็เป็นโครงการเร่งด่วนที่ผมต้องทำเหมือนกันนะฮะเพราะว่าจริงๆอะโรงงานฉะเชิงเทรามีทั้งหมด
อืม
สองพันกว่าโรงเนาะ ใน สองพันกว่าโรงเนี่ยในแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับอย่างนึงเพราะว่าฉะเชิงเทราเนี่ยสภาอุตสาหกรรมเนี่ยอ่อนแอมากเพราะมีสมาชิกอยู่แค่แปดสิบกว่าท่านเองฮะ
ค่ะ
แปดสิบกว่าท่านแล้วก็มันมีที่อยู่จริงๆอยู่ไม่กี่ท่าน เพราะนั้นเนี่ยเราจะให้โรงงานทุกโรงเนี่ยมามาเข้าระบบเนี่ยมันมันติดต่อไม่ได้ฮะเพราะว่าคนเหล่านี้ยังไม่ได้เข้าระบบเลยมันก็เลยเป็นโครงการที่ผมเนี่ยเป็นโครงการบ้องเลยนะว่าจะเอาผู้ประกอบการทั้งหมดนะฮะเข้ามาอยู่ในสภาแล้วเราก็จะเอาข้อตรงนี้เข้ามาหารือกัน
เข้าใจ
หาทางออกครับผมเห็นใจนะเห็นใจทางจังหวัดมากเลยเพราะจังหวัดฉะเชิงเทราที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
โรงงานทั้งหมด
เข้าใจ
สองพัน กว่าโรงเนี่ยจะเก็บภาษีได้แค่แปดร้อยล้านเองซึ่งแตกต่างกันจาก
ดิฉันก็เห็นใจท่าน
ครับ
ประธานสภาอุตสาหกรรมฉะเชิงเทรานะถ้าบอกว่าโรงงานมีสองแผนกเป็นสมาชิกอยู่แปดสิบ
ซึ่ง ครับใช่ ใช่ครับซึ่งซึ่งซึ่งผมผมก็กำลังกำลังเอ่อเรียกกำลังปรึกษาทางทางทางพี่พี่ธนพัฒน์เหมือนกันนะว่าเราจะทำไงจะให้ผู้ประกอบการเข้ามาเจอกับเราแล้วก็มาร่วมมือร่วมใจกับเราเพราะว่าจริงๆผมมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเขาทราบเขารับรู้ข้อมูลข่าวสารพวกเนี้ยเขาเขาพวกเหล่านี้เขาเขาไม่นิ่งนอนใจฮะยังไงก็ช่วยจังหวัดอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันต้องต้อง
แห่ง งั้นดิฉันว่าเราต้องผลักดันสองทางแล้วค่ะคุณสุการท่านรองนายกคือขอกลุ่มจังหวัดก็ว่าไปนะฮะกับวิธีที่สองก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมที่เขามีโรงงานอยู่ในพื้นที่
ต้องยอมรับ คืองี้พี่ พี่ต้องยอม
สองพัน แห่งที่ว่า
ครับครับ
แม่เขาทำรายได้คงไม่ใช่น้อยนะฮะ
นะครับพี่
ครับ
ถ้าตรงนี้จะมาช่วยอุดหนุนในเรื่องของการซ่อมแซมก็น่าจะดีไหมฮะท่านรองนายกอบจฮะ
พี่ขออนุญาตนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นหนึ่งในสามจังหวัด อี ซี ภาคตะวันออกนะครับฉะเชิงเทรา
ใช่ค่ะ
ชลบุรีระยองชลบุรีระยองเนี่ยเงินรายได้จากการจัดเก็บภาษีเงินรายได้ที่หายอบจสามสี่พันล้านบาท
ค่ะ
แปดริ้วปีนี้เก้าร้อยไม่ถึงพันล้านอะ
อ
ครับ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยผมก็ก็เคยนะท่านนายกไก่เนี่ยท่านท่านต่อสู้มาก
ืม นะ
ท่านพูดถึงเลขาธิการ เอ็ม ซี ให้ขอความเป็นธรรมในการชำระภาษีเถอะเพื่อเม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มาเข้าอบจแล้วมาเข้า
ดิฉันว่า
กระเป๋านายกไก่เออ
นอกจากเราจะต้องช่วยชาวบ้านที่ฉะเชิงเทราเราต้องช่วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วเราต้องช่วยสภาอุตสาหกรรมที่ฉะเชิงเทราด้วยนะเพราะแต่ละท่านก็มีปัญหาแตก
ถูกต้องครับ โอ้
คือคืออย่างนี้ฮะ
ต่างกันนะนะ
ใช่ครับ
พี่ผมขออนุญาตนิดนึงผมขออนุญาตนิดนึงครับพี่ผมสุการนะคือคือผมจะเรียนอันนี้มันมันเราผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกแล้วอะครับผมถามว่าปัญหาตรงนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะ
ฮะ ค่ะ อ่ะเข้าใจ งั้น ดิฉันว่ากรณีนี้ทางรายการขอเป็นยกสองว่าอย่างนั้น
มันเกิดมานาน
อืมอืม
เถอะคงต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพยายามหาผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันคือความจริงวันนี้เราประสานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะฮะแต่ว่า
ยินดีครับยินดีครับ ครับ
อืม
ท่านยังไม่ได้คิวตรงกันนะพี่เกิดผลเนาะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาคุยกันต่อแต่ว่าเฉพาะหน้าซ่อมด้วยการลาดยางก็ดีใจไปนิดหนึ่ง
อืมอืม
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเรามารอลุ้น
ครับ
ครับ
นะฮะท่านผู้ว่าท่านอาจจะพอช่วยแนะนำได้ว่าที่งบประมาณขอไป
ครับ
นะฮะก็หกสิบกว่าล้านเจ็ดสิบกว่าล้านจะมีโอกาสสักแค่ไหนยังไง
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าระหว่างนี้ถ้าชำรุดเสียหายอีกอบจต้องไปซ่อมเฉพาะหน้าให้เขาได้ใช่ไหมฮะท่าน
ได้ยินดีครับ
นะนะทุก
คราวนี้
ยินดีครับ
ครั้งนะ
ผมขออนุญาตฝากนิดนึง
อ่ะสั้นๆค่ะ
สั้นๆครับ ก็คือด้วยด้วยโครงสร้างตอนนี้ชาวบ้านเริ่มไปมุดดูแล้วล่ะ มีความกังวลว่าโครงสร้างมันจะแข็งแรงไหม
แข็งแรงไหม
มันจะปลอดภัยไหมซึ่งซึ่งชาวบ้านก็บอกว่า รู้สึกว่ามีความกังวลมาก
ฝากอบจให้ฝ่าย
เอาตอบ
ใช่
โยธาไปตรวจ
ตอบตรงนี้เลยผมตอบ
ครับ
สอบเลยค่ะ
ตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ณวันนั้นเนี่ยทางวิศวะ
สรุปแข็งแรงไหมท่านปลอดภัยไหม
แข็งแรงวิศวะโยธา
โอเค
ค่ะ
จังหวัดวิศวะของทางหลวงชนบท
ค่ะ
แล้วก็ทางวิศวะของอบจลงไปดูแล้ว
ปลอดภัย
นะครับพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นฐานราก
ค่ะ
ตอหม้อ
ค่ะ
คานรับพื้น
ค่ะ
พื้นสะพาน
ค่ะ
มีความแข็งแรง
ปลอดภัย
ปลอดภัยแต่ในพื้นสะพานพื้นผิวสะพานเนี่ยอาจจะมีการซ่อมเพราะมันอาจจะเป็นเป็นสะเก็ดเป็นอะไรอย่างนี้
ท่านต้องบอกนายกอบจนายกไก่ของท่านว่าเฉพาะหน้าต้องเกาะติดสถานการณ์ทรุดเมื่อไหร่พังเมื่อไหร่ไปซ่อมให้ก่อนนะฮะ
ใช่ครับ ท่าน ท่านนายกไก่ท่านไม่ทอดทิ้งอยู่แล้วท่านรู้ท่านทำทันที
เนี่ยดิฉันจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรทุกปีเลยดิฉันจะแอบไปดู
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ปล่อยเวลานาน
สะพานเส้นนี้ด้วย
แน่นอนครับแน่นอนครับ
นะคะเอาละค่ะยังไงขอบคุณท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะคุณสุกัณแล้วก็ขอบคุณนะท่านรองนายกธนพัฒน์นะที่มาตอบคำถามนะฮะแล้วก็คุณพงษ์ด้วยที่เป็นตัวแทนชาวบ้านนะคะขอบคุณค่ะติดตามความ
ยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คืบหน้าเรื่องนี้ได้ต่อในสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะมาติดตามนะคะปัญหาพี่น้องแรงงานกันกับรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
สนามเป้าบรรเทาทุกข์แจกฟรี รถเข็นวีลแชร์ ไม้เท้า walker ถังออกซิเจนผ้าอ้อมผู้ใหญ่ สำหรับผู้พิการคนชรา ผู้ป่วยและผู้ที่ยากไร้ inbox มาได้ที่เพจ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ